มา โอ้ย อะไร มาชมป่าครับ มาชมป่า ดู อันนี้ ขณะนี้เวลา 18 นาฬิกา 10 นาที ดู ใครจะให้มาลุยป่า ถ้า 2 ทุ่มแล้วยังไม่ไหวดู อีเพอีนาค เอ้ย ผีอีนาคเปล่าเนี่ย ดู มาคนเดียว กลัวงู แล้วจะให้มาลุยป่าดู ดูข้างใน มันน่ากลัว กลัวงูนะ ไม่ใช่กลัวผี เนี่ย ซากอะไรมั่ง อุ้ย ดู มีแต่คนถามว่าเมื่อไหร่จะลุยป่า มันจะลุยได้ไงอะ ดู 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 มีการมาผูกเปลนอนด้วย ดู อับจื้อเลยเนี่ย ดู มันจะลุยยังไง มาคนเดียวนะครับ ไม่ได้มาหลายคน ดู ผีไม่เท่าไหร่อะครับ แต่กลัวงู ตาก็ไม่ดีดู ลองสักทุ่มหนึ่งมานะ โอ้โห ไม่ต้องสืบครับ ป่าแห่งนี้ งูเงี้ยวเขี้ยวหอ กลางคืนก็จะมีแสงไฟลอยอยู่ขึ้นเป็นพักๆ ไม่ใช่ผีนะครับ มันน่าจะเป็นแสงของพวกรถทัวร์เขามากินข้าวข้างๆ หรือเปล่าไม่รู้ แต่มันมีเสียงหมาหอนนะ ใครไม่กลัวไม่รู้อะ แต่ผมกลัว กลัวงูนะครับ ไม่ได้กลัวผี เพราะผีไม่มีในโลกครับ โอ้ ดู มีกระทั่งขวดน้ำมาวางเงี้ยดู มันต้องมีคนมาเข้าดิ หนี มาทำไม นี่ไง ลูกมาตามแล้ว ต้องมาหาในป่า มานี่ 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 มานี่เลย มานี่เลย เห็นไหม พวกนี้มันอยู่ในป่า เราต้องมาตามหามัน เนี่ย มันดีใจแล้วเห็นไหม ดู มาบ้านแล้วครับ แต่ว่าต้องมาตามหามันในป่า ไป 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 ไปกับ เฮ้ย ลูก มึงจำกันให้ได้ แม่กับลูกนะ อย่ากัดกันนะ ตีนะ เห็นไหม พอเจอกันแล้วจะกัดกัน อย่ากัดกันนะลูก อย่ากัดกันนะ บอกให้รักกัน จริงเป็นแม่กับลูกกันนะ มึงจำกันไม่ได้เองนะพวกเอง อ้าว ติดสัตว์แล้วคราวนี้ อย่าวุ่นวายมา กลับไป กลับไป ดู มันต้องตามหาเรียกในป่า หนี พวกเองอะจะมาติดสัตว์กันทำไม กลับไป นั่น นั่น หน้าสัตว์ด้วย เห็นตัวผู้ไม่ได้ ดู ตายแล้ว บ้านใครบ้านมันเลย เร็วๆ พ่อกลัวงู ออกมานี่ มันดื้อมา เร็วๆ เร็วๆ ไปแล้ว ไม่รอใครแล้ว ต้องมาหาในป่า โอ้ย งูกัดตายอย่างเงี้ย ผีนะไม่เท่าไหร่ เพราะผีไม่มี โอ้ มีขวดน้ำด้วย มีคนมานั่งด้วย ใครเนี่ย มาเด้อมา ไปดีกว่า จบคลิปก่อนดีกว่า นะ ตามมา ตามออกมาทีละตัวเร็วๆ ไม่ใช่ไปติดสัตว์กันเอากันข้างในอีกล่ะ 10 ตัวไม่พอ เป็น 15 แล้ว ไอ้หลอดกลับมา ไอ้หลอด กลับไปเลย ดู ต้องมาตามหาแต่ละตัว ตามป่าตามเขา ไอ้หลอด ออกมาเร็วลูก ญาติจบคลิปแล้วนะครับ เจอหมาแล้ว มาเอามากินข้าวแล้ว